สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ไผมีลูกเต้าขอให้เว้าง่ายฟังความเด้อพี่น้อง ซ่ำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official บรรยากาศ เหลือแต่ความว่างเปล่าครับบัดนี้ครับ ว้าย สมาต่างแต่เนาะ พรรษานี่เนาะ อีกาสมาหลายแต่บัดนี้ เต็มสายไฟอยู่พี่น้อง มาส่งข่าวแนวใดเนาะนี่เนาะ อีกานี่เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานครับ เว้าแต่แนวดี เว้าแต่แนวมงคลเด้อบัดนี้ มื้อสิได้โชคได้ลาภ มื้อสิได้โชคก้อนใหญ่ สิได้ลาภก้อนโตเด้อบัดนี้ ผู้ใดสิมีลาภก็อย่าลืมพายกองข้าวน้อยไปนำเด้อครับ คันสิมีลาภอีหลีก็ได้ มันขาดข้าวเหนียวบ่ได้เด้ บรรยากาศเก็บของใกล้สิแล้วครับ ทีมงานสายแข็งเฮา มื้อนี้เดินทางบ่ไกลปานใดครับพี่น้อง อำเภอจอมพระ จอมเปรียะ ก็สิประมาณ 50-60 โลนี่แหละครับ เฮ็ดหยัง กินข้าวไป กินข้าวไป เนี่ย เหลือตนลาวแล้ว ให้เงินให้ลาว 20 บาท ลาวก็ฮู้จักไหว้เอาอยู่เด้พี่น้อง เห็นเป็นจั่งซี้ก็ได้ คนคือกันเนาะ เอา บ่รังเกียจกันดอกครับ ยื่นให้ตามส่ำเจ้าของให้ได้นั่นแหละครับ เป็นการทำบุญไป โอ้ย คือยาวอาดลาดว่ามันบั้งไฟพ่อใหญ่แหลมไหม นี่ครับเจ้าของเพิ่นนะ เครื่องบินโดยสาร มื้อนี้ยามมื้อเช้าลมหนาววีวีพี่น้อง เป็นคือจั่งรอบก่อนล่ะ แต่ว่าบ่หนาวคักส่ำรอบก่อน รอบก่อนหนาวคัก หนาวหลายมื้อพร้อม อันนี้ก็ ตอนนี้ลมวีวี รู้สึกว่าเป็นอากาศหนาวรู้สึกได้ ยังอยู่ร้านเดียว ลาวสิหนาวติ ลาวบ่ทันได้เมี้ยนร้านลาว ลาวฝิงแดดอยู่ ร้านขายของ อะหยังบุ สิแม่นลูกชิ้นล่ะ เหลียวไปเห็นไม้ซักลากอยู่ บรรยากาศอยู่กลางโตอำเภอศรีณรงค์ล่ะพี่น้อง แต่พื้นที่เพิ่นส่วนมากมันเป็นต้นไม้ อันนี้เป็นสวนไอ้ต้นนี้หยังก็คือปอเทืองอีหยังเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นนั่นหญ้าเด้ครับนี่ครับ ยามมันบานมันสีเหลืองๆ งามเด้ แต่มันยุบแล้วครับ มันวายแล้ว ทีมงานเฮา ทีมงานสายแข็ง โอ้ย มื้ออื่นก็สิได้ลงกรุงเทพฯ อีกแล้วล่ะพี่น้อง แล้วออกจากงานนี้ก็ไปอมตะ ตลาดอิหยังอะ ตลาดวิ่งสู้ฟัดอมตะ ชลบุรี แล้วก็ไประยองครับ ไประยองแล้วไปสวนน้ำดีๆ ปาร์คหนองแคสระบุรี ไปวัดป่าเลไลยสุพรรณบุรี แล้วก็ปิดปีปิดพูน เดินทางอีกมื้อหนึ่ง ไปบ้านดุงอุดรครับ ทางคำชะโนดพุ้นครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อุดรธานีพุ้นนะครับ โอ้ย เฒ่าผีปอบ ข่อยมาก็สิเป็นหยัง ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วแล้ว เออ ตะกร้าไปใส่สบู่ อย่าไปเตะมันสิฮ้าง พ่อใหญ่องค์เวียด บ่ฮ้อนเสร็จแล้วเพิ่นน่ะ ลมเย็นสบายดี อากาศบ่ฮ้อนเสร็จแล้วเพิ่นน่ะ
บ่ บ่ บ่
โอ้ย ของเขาเอาถิ่มแล้ว พอไปซื้อเอาใหม่ ไป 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 15 บาทนึงอะ
อยากแจกแบงค์พันน่ะ
โอ้โห ขึ้นไปหยังบ่อีกไหม 5 บาท ต้นบักหว้าบ่วะ ไอ้อ้วนมันต้นบักหว้าบ่นี่ หลังสงกรานต์มันเริ่มเป็นหน่วยแล้วเด้ บักหว้า
กูไม่เอา
บ่ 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 ไม่เอาดอก เห็นเจ้าอยาก
ว่ากูจะไปใส่สบู่กู มันบ่มีหูหวย เฮ้ย มันแม่นมันมีหูเนี่ย มันบ่มีนะ
โอ้
ล็อกบ่ได้ เฮ้ย เจ๊ สมพอเขายัง
อย่าเว้าแฮงไหล
มันล็อกบ่ได้
อย่าเว้าแฮงไหล
เป็นแบบนี้เกือบทุกอันเลย
อย่าเว้าแฮงไหล มันอยากไหลเนี่ย มันมีหู
เออ
<laughs> มันมีหูด้วยนี่
เจ้าอยากถือเลขบ่
เออ
ข่อยบอกเจ้าอยากถือบ่
ใส่เลขอยู่ใส่ เลขเดาๆ
ซื้อ บอกก็ซื้อตัวที่มันออกมาเนี่ยแหละถือรถ
ตัวไหนล่ะพ่อ
ตัวที่มันออกอะ
โอ้ยเฒ่าผีปอบเว้ย ถ้าข้อยรู้จักข้อย ทุ่มหมดโตพุ่นแล้ว ต้นบักหว่าบ่เหลียวมาไหม ต้นบักหว่าครับมัน คืออยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆอยู่ บ่ทันได้เป็นหรอกครับตอนนี้มันสิเป็นช่วง อึดหาแนวเล่น ล้อมันสิเหี่ยล้อมันสิหลุด อ้าว โอ้ยมึงยิงแม่นคักวะ ต้นบักหว่าอีหลีวะพี่น้อง แม่นบ่บอส ฮะ โอ้บักแม่นบักหาดบ่นี่หน่วยมันน่ะ บ่แม่นบักหาดก็บ่แม่นคือต้นใหญ่แท้ต้นอิหยังวะ
มีหน่วยมั้ยน่ะ
หมากอิหยังวะคือบ่แม่นบ่น้อยบ่นั่น หน่วยบักใหญ่เหลียวมาให้ไกลว่าต้นบักหว้าหน่วยใหญ่เด้ หน่วยใหญ่เด้พุ่นล่ะเบิ่งเด้อบัง
มันมีหน่วย
ซ้ำหน่วยบักนาวพุ่นน่ะ ถึงน้ำล้นโอ้ยไปปิดน้ำให้เพิ่นเด้อผู้ใดเปิดน้ำไว้ฮะนี่ พอหมอนแล้วนอนอยู่นี่แล้วตอนเราบ่ทันไปเด้เรา นอน ให้มันซื้นๆพุ่นน่ะเรามื้อใดก็ได้ ได้ขับรถไปนำก้น โอ้ยมาเปิดน้ำไว้ทำไมล้นเฟี้ยๆเลยนี่ บรรยากาศตอนเก็บของครับพี่น้องครับ คนหนีไหมคนมื้อเช้าก็ได้ว่าสิมาถ่ายบรรยากาศคนเตยล่า เตยล่าแล้วก็หนีกันหมดเร็วโพด โอ้โรงพัก Police Station อยู่พุ่นพี่น้อง Police Station บรรยากาศครับพี่น้องแล้วแล้วครับเก็บของขึ้นแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิ กินข้าวอยู่แล้วครับมื้อนี้เพราะว่ามันเดินทางบ่ไกล บ่ฟ้าวปานใด หยอกแล้วกันเนาะ โอ้ย ซุมผีปอบนี่ก็ได้ หยอกกันนี่นี่เนี่ย หยอกแล้วเฒ่าน้อยๆ เนี่ย แล้วน้อยกว่าหมู่ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม บรรยากาศการทำงาน ช่วงเก็บของใกล้สิแล้วพอดี พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย พุทธคุณ